ดูธรรมชาติดูความเป็นไปทุกอย่าง ถามว่าตื่นเต้นไหมก็โอเคครับก็ได้มาซ้อมหนักที่สี่
ครับพี่เบสได้พูดอะไรกับน้องๆตอนที่ประชุมก่อนที่จะกลับเข้ามาซ้อมไหมฮะ
จริงๆหลักๆจริงแล้วที่ ที่ ที่คุยในตอนเปิดตัวก็คงเป็นเรื่องของแนวความคิดมากกว่า ว่า ว่าที่ผ่านมามันทำไมเราอยู่ก็อยู่ที่สี่ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ให้เขาน้องน้องก็คุยกันตอบหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรก็แค่นั้นเอง
ครับ ครับ มีหลายคนได้เคยทำงานร่วมกันอย่างสารัชอยู่เย็นจะเห็นพี่เบ๊เดินพูดคุยตลอดพูดอะไรกับสารัชกัปตันทีมฮะ
ก็ ส่วนใหญ่จะพูดเรื่องไร้สาระมากกว่า ไม่ค่อยมีสาระ
ครับ
ไม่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 ได้ไม่ไม่ได้เน้นสาระเลยเพราะว่าวันแรกมามันก็ต้องมาทักทายเรื่องเก่าๆก่อนเรื่องใหม่ๆก็คุยทีหลัง
อืม อืม
สรุปแล้วไร้สาระมากคุยกัน
ครับ
แต่แต่ผมแต่ผมดีใจได้เจอเขาเพราะว่า ด้วยส่วนตัวเขา มันมีความสัมพันธ์กันอยู่พอสมควร
อืม ครับหลังจากนี้ตั้งเป้ายังไงในช่วงการเตรียมทีมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ครับพี่เบ
เตรียมทีมเหรอครับมันอย่างนี้มัน มันเป็นคำถามที่มัน ตอบยากเหมือนกันนะเตรียมทีมอย่างไรมัน มันก็คงเตรียมให้มันดีอ่ะ มันต้องเตรียมให้มัน เอานี้ว่าบันว่า เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ เราจะเดินไปถึงเป้าหมายเนี่ย
อืม
มันมีอะไรที่มัน อยู่ ข้างๆทางบ้างมีอะไรอยู่ข้างหน้าเราบ้าง
ครับ
แค่นั้นจะเก็บหรือจะกวาดหรือก็ว่าไป
อืม ครับโอเคครับพี่เบขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับครับ
ไม่ได้